ดาวเสาร์โคจรวิปริต ทำนายดวงชะตา สิบสอง ราศี ในทางโหราศาสตร์มีคำกลอนกล่าวไว้ว่า โทษทุกข์ให้ทายเสาร์ ดังนั้นดาวเสาร์จึงเป็นดาวตัวแทนแห่งความทุกข์ เป็นหัวหน้าดาวใหญ่ฝ่ายบาปเคราะห์ คือให้โทษกับดวงชะตา ดาวเสาร์เป็นดาวธาตุไฟแบบไฟสุมขร ดังนั้นดาวเสาร์จึงเป็นดาวที่ให้คุณหรือโทษแบบช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป แต่หนักแน่นมั่นคง กินระยะเวลายาวนาน โดยจะมีลักษณะการสั่งสมพลังงานมาเป็นระยะเวลานานก่อนที่จะส่งผล แต่เมื่อดาวเสาร์ส่งผลหรือปะทุไฟขึ้นมาแล้วก็จะดับลงได้ยาก โดยปกติดาวเสาร์เป็นดาวที่ให้ความโทษทุกข์ ส่งผลให้เกิดการมองโลกในแง่ร้าย เกิดการเห็นแก่ตัว มีความคิดเห็นในทางที่ผิด เกิดความอาฆาตแค้น มีอารมณ์หดหู่ หรือทำให้เกิดความเครียดวิตกกังวลมาก แต่ในทางบวกของดาวเสาร์ก็มีบ้าง นั่นคือการให้ความทรหดอดทนต่อสภาพการที่เลวร้ายต่างๆ ดาวเสาร์จะสอนให้รู้จักฟันฝ่าต่ออุปสรรค สอนให้รู้จักรอคอยเป็นต้น โดยปกติดาวเสาร์ใช้เวลาเดินในแต่ละราศีเป็นระยะเวลา สอง ปีครึ่ง ครบหนึ่งรอบ สิบสอง ราศีใช้เวลา สามสิบ ปี ซึ่งปัจจุบันดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งราศีกุมไปจนถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งคำทำนายเกี่ยวข้องกับดาวเสาร์ย้าย วี อาร์ ดี ดูดวงได้จัดทำไว้แล้ว ท่านสามารถติดตามได้ตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดาวเสาร์จะโคจรพักหมายถึง การโคจรถอยหลังหรือโคจรช้าลงเป็นระยะเวลา สี่ เดือน คือระหว่างวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ อิทธิพลของดาวเสาร์จะทำให้คนแต่ละลัคนาราศีได้พบกับเหตุการณ์ต่างๆที่แตกต่างกันไป แต่ที่เป็นเหมือนกันคือสิ่งต่างๆของชีวิตของคุณจะเหมือนเดินช้าลง สิ่งที่เคยคืบหน้าอยู่จะชะลอตัวลง เหมือนกับหยุดนิ่งอยู่กับที่ ส่วนคนแต่ละราศีจะได้รับผลกระทบต่อการพักของดาวเสาร์อย่างไร ติดตามได้ในคลิปนี้
ดาวเสาร์โคจรวิปริต ทำนายดวงชะตาชาวลัคนาราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีกรกฎ ดาวเสาร์หมายถึงคู่รัก คนรัก หุ้นส่วน ของคนลัคนาราศีกรกฎ ปัจจุบันดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งมรณะ หมายถึงการเจ็บป่วย ความตาย การสูญเสีย การพลัดพรากจากกันไปไกล ดังนั้น ในช่วงเวลานี้ ดาวเสาร์จะส่งอิทธิพลทำให้คนลัคนาราศีกรกฎต้องระวังในเรื่องของการเจ็บป่วย โดยเฉพาะการเจ็บป่วยของคู่ครองคนรัก รวมไปถึงหุ้นส่วน จึงต้องระวังเรื่องของสุขภาพของคู่ครอง หุ้นส่วน โดยเฉพาะในเรื่องของการรักษาทางการแพทย์ จะไม่คืบหน้า คู่ครองคนรัก หุ้นส่วนจะล้มป่วยด้วยโรคหรือปัญหาเดิมๆที่เคยเป็นมาก่อน บางคนจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนรักหรือหุ้นส่วน จะเกิดความขัดแย้ง มีการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยปัญหาหรือเรื่องที่เคยทะเลาะกันในแบบเดิมๆ หรือบางคู่จะมีเหตุการณ์ทำให้คนลัคนาราศีกรกฎต้องพลัดพรากจากคนรัก เป็นการชั่วคราว เช่นอาจต้องไปทำงานต่างถิ่นต่างแดน หรือมีเหตุให้ต้องแยกกันอยู่ ในส่วนของคนที่ทำธุรกิจ การเจรจาธุรกิจใดๆที่เคยก้าวหน้าอยู่จะหยุดชะงัก การเจรจาร่วมทุนจะเกิดอุปสรรคปัญหา ขั้นตอนในการเจรจาร่วมหุ้นร่วมลงทุนที่กำลังคืบหน้าอยู่จะเกิดความขัดแย้ง มีความเห็นไม่ตรงกัน หรือมีการเลื่อนยกเลิกสัญญาการร่วมหุ้นร่วมทุน หรือหุ้นส่วนคนที่ทำงานด้วยกันเกิดล้มป่วย ทำให้คนลัคนาราศีกรกฎต้องไปรับภาระงานแทน และส่งผลกระทบต่อธุรกิจ นอกจากนี้ดาวเสาร์ซึ่งปัจจุบันเล็งอยู่ในตำแหน่งราศีสิงห์ ซึ่งเป็นตำแหน่งด้านการเงินของคนลัคนาราศีกรกฎ ดังนั้นในช่วงที่ดาวเสาร์พัก คนลัคนาราศีกรกฎต้องระวังเรื่องของการบริหารการใช้จ่ายเงิน รวมไปถึงเรื่องของการทำมาหาได้ เนื่องจากผลตอบแทนหรือรายได้อาจมาไม่ครบเต็มตามจำนวน หรือสิ่งที่ตกลงกันไว้ไม่ตรงเวลา มีการผิดนัดชำระหนี้ หรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมมาให้จัดการ เช่นค่าใช้จ่ายในการรักษาโรค เป็นช่วงเวลาที่คนลัคนาราศีกรกฎต้องให้ความสำคัญในเรื่องการบริหารทางการเงินให้มากขึ้น ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้จะดีขึ้นไปตามลำดับเมื่อดาวเสาร์กลับมาเดินปกติในช่วงปลายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป